ถนนพูนผลอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตคิดถึงก๋วยจั๊บต้องก๋วยจั๊บโกทง ผ้าสักหลาด พี เอ็น เอส วิ่งเสถียรเนียนนุ่มลื่นหนึ่งผืนใช้ได้ยาวนานมีสนใจติดต่อหลังไมค์เจ็ดแต้มสองได้ทันทีบริษัท Century Snooker Shop หยุดพัฒนาไม่ใช่เราจัดจำหน่ายไม้คิวผ้าสักหลาดโต๊ะสนุกเกอร์และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับสนุกเกอร์ครบวงจรหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจเข้าไปใช้บริการติดต่อ Facebook Fanpage เฟรจุโตสายเก่าอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีมีอาหารและเครื่องดื่มให้ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ หรือทักข้อความไปที่เพจ แปดเก้า Snooker Academy ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเพียงท่านแจ้งว่ามาจากล้างรถด้วยโฟมดูดฝุ่นสะอาดหมดจดดูแลรถท่านเหมือนรถสจอ้วนได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงโทร ศูนย์ แปด สอง
หลุมแตกไหมแบงค์ สถานที่นะครับทีมเจ็ดแปดเก้าสนุกเกอร์นะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ใกล้วัดใหญ่ชัยมงคลนะก็รวมให้ทีเดียวนะครับ สิบสี่นะ หกแดงนะ โอ้โห เอาละเว้ยเอาละวะอะไรนะ เอาแบบภาคเรือเลยไหม เอาละเว้ยเอาละวะหกแดงแล้วนะครับ ได้ไป ยี่สิบนะโอ้โห แอดไปโอนสองร้อยจัดไปครับเดี๋ยวส่งเลขบัญชีไปนะ อืมคุณภูตะวันเลี้ยง แบงค์พริกเดียวเลี้ยง ดีเกิน หนาโอ้โห เกือบคา โอ้สวัสดีเสียแชมป์เลยครับ เสียแชมป์บอกขอสี่สิบเกมเลยใช่ไหมมันจัดนะ เสียงเปิดเบียร์ได้ยินเลย ไม่ใช่ดื่มไม่ได้ครับเดี๋ยวผมต้องขับรถกลับโคราชอีกนะ ใส่เข้าไป นั่นแหละ พูดงี้ แล้วผมจะไปเชียร์ที่ไหนอะเว็บก็ไม่เปิด อะไรก็ปิดหมด แอดไม่ไปเข้าห้องน้ำผมไม่เม้นสามแมตช์ <laughs> เท่าไหร่ละสิบสองเหรอ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด กระสุนมีไม่อั้นครับรถถัง ต้องอย่างงั้น เลจิว อืมสวยครับ อืม แดงนิดนึง เสมอลงไปสิ สวยครับ ได้ไปสิบเก้านะไฟหกแดงหมดโต๊ะนะครับ จบโอ้ หายไปเลยครับ อ้าวแบงค์ อืม แต่ก่อนนี่เป็นเขาชอบ เอามาดิมาคนละทีไฟ ก็ไม่เท่าไหร่นี่นครนายก เอาครับ เป็นยังไง อืม อืม เบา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  เบา นั่นแหละที่ต้องการนะ เราไม่รู้จักกันเลย หมดอย่างเดียวใส่ไปไอ้หนู ไม่หมดไม่ต้องมารู้จักกัน รู้มือกันอยู่นะ อืมเอาครับ เสียทั้งคู่เสียทั้งคู่ อืม <laughs> อย่าเข้าใจผิดกัน อืม ไปมาไปมา เอาไม่เอาโถไม่ฟังกันเลยนี่โอ้ ต้องอย่างงั้นเป็นยังไงล่ะ โอ้โหแผ่นที่สองครับจากเดอะแบงค์นะครับ เอาครับมอบกันไม่หยุดแล้วครับวันนี้บอก